สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ Genshin Impact นะทุกคนนะและ นี่ครับทุกคนครับ อูด้งและ คาเมอินะทุกคนนะ เมื่อเขาอยู่ด้วยกันแล้วครับวันหนึ่งก็จะมี quest ประจำวันนี้ขึ้นมาครับทุกคนครับ อืม อาหารจานนี้ของฉันสุดยอดมากเต็มตัวให้ดีล่ะนะครับ ทุกคนครับ เออเดี๋ยวเห็นไหมสองคนที่เขาก็จะดวลกันครับทุกคนครับ อืม นี่ครับ แต่ว่าพอฉันกับคุณลุงมีความเห็นในเรื่องการเตรียมอาหารที่ต่างกันเล็กน้อยนะทุกคนนะ เออ ก็เลยดวลกันเลยครับ ดวลกันทำอาหารนะทุกคนนะ นี่ครับ อุด้งก็จะทำ jewelry soup นะ อาหารขึ้นชื่อของเมืองจีนนะครับทุกคนครับ ส่วน คุณลุงก็จะทำ ไต flavor ย่างนะครับทุกคนครับ เออ มาสู้นะทุกคนนะ อ่ะ แล้วก็คุยคุยกับเขาไปทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้เราเลือกทีมครับทุกคนครับ เออพี่ก็เลือกมั่วไปละ อืม <coughs> อ่ะ นี่ครับทุกคนครับ เราก็เลือก เขาก็จะให้เราเลือกทีมว่าจะช่วยใครนะทุกคนนะ เราไม่จำเป็น อ่า quest นี้นะครับทุกคนครับ เราจะต้องทำให้เขา อ่า ผลัดกันชนะนะทุกคนนะ เออ เราต้องจำให้ได้ว่าครั้งแรกเราให้ใครชนะ ครั้งต่อไปเราต้องให้อีกคนหนึ่งชนะนะทุกคนนะ อืม โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าทีมนั้นนะครับ อ่ะ อย่างพี่เลือกอูด้งไปใช่ไหม แต่พี่จะให้คุณลุงชนะก็ได้นะครับ เออ วิธีการนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหม พอเขาไปแยกย้ายกันทำอาหารทุกคน เออ เราก็ทำการแกล้งอูด้งครับทุกคนครับ อย่างนี้ครับทุกคนครับ อืม ไม่ได้ครับทุกคนครับ เอา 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 เร่งไฟก็ได้ เอา เร่งไฟครับทุกคนครับ เอาเร่งไฟแล้วขึ้นมานะทุกคนนะ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นชนะแทนนะครับทุกคนครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เออ เราก็ยืนเฉยๆ ดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากัน อ่ะ นี่เราเร่งไฟไปหนึ่งครั้งนี่กลายเป็นว่าอูด้งจะชนะแล้วเนี่ย เออ เดี๋ยว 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 เอาน้ำมาดับใช่ไหม เอาทำไมน้ำแข็งมันแบบ มันไม่ดับไฟอ่ะ เออ ดับแล้วที่ว่า ดับแล้วทุกคนดับแล้ว ตอนนี้ สี่สิบ เท่ากันนะครับทุกคนครับ สี่สิบ เท่ากัน โอ้โห ทำไมอูด้งมันเก่งจังเลยอ่ะ มันขึ้นทีละเยอะอ่ะ นี่ เออ เรา เราต้องจำไว้นะทุกคนนะว่าใครชนะจากรอบนี้รอบหน้าเนี่ย เราต้องช่วยอีกฝ่ายหนึ่งชนะให้ได้ครับ ที่ขนาดเราไม่ทำอะไรเลยนะ ไอ้อูด้งทำไมมันแบบ มันชนะเฉยเลยอ่ะ <laughs> มันเก่งกว่าคุณลุงอ่ะ เออ เนี่ยเห็นไหมทุกคน เนี่ย หกสิบสี่ละ หกสิบห้าละ เออ หกสิบเจ็ดละ นี่ขนาดเราแบบดับไฟมันแล้วนะ นี่เราดับไฟมันแล้ว มันจะทำอาหารเก่งกว่าอีกเหรอ ฮะ เออ ดูว่าตอนสุดท้ายใครจะชนะกันแน่นะครับ ไอ้อุด้งนี่เก่งมาก ถ้าเราทำให้คุณลุงชนะได้ก่อนในรอบแรกนะทุกคนนะ เออ รอบสองเนี่ยมันจะ มันจะง่ายอ่ะ พี่ดูแล้วเนี่ยมันจะง่ายเลยอ่ะ เพราะว่าไอ้อุด้งนี่ มันขึ้นทีละเยอะน่ะ โอ้โห สูสีมากครับตอนนี้ครับ เนี่ยไอ้อุด้งยังนำอยู่เลยนะ แปดสิบเก้าแล้วครับทุกคนครับ เก้าสิบเอ็ดครับ เราปรุงอาหารครับทุกคนครับ ต้องจุดไฟก่อน เฮ้ย อุด้งชนะว่ะ โอ้โหทุกคนแม่สุดท้ายเป็นอุด้งชนะครับทุกคนครับ เออเดี๋ยวเราก็จำไว้ว่าครั้งแรกอุด้งชนะครั้งต่อไปเราต้องไปช่วยลุงนะทุกคนนะเออครั้งต่อไปเราต้องไปช่วยลุงครับ นี่กระดาษดับไฟมันแล้วอะ เออแม่ ใช้ได้เลยวัสดุปุรังสุกดีนะครับเออเจวุซุปที่สมบูรณ์แบบเอาละคุณลุงทำถึงไหนแล้วนะฉันพลาดไปตอนเริ่มทำอาหารไม่รู้ไม่ได้เตรียมไข่ไว้นะเออถึงแม้ว่าฉันไปเอาไข่มาจากปากข้างๆแต่ว่าปรุงนานเกินไปนะอืม ไม่สดใหม่ไม่สามารถจัดว่าเป็นอาหารที่อร่อยได้ครับเออก็คือลุงก็ยอมรับความพ่ายแพ้นะ เออเดี๋ยวครั้งหน้าเขาก็จะแข่งกันใหม่นะครับทุกคนครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าเราเจอ quest นี้อีกรอบหนึ่งเราจำไว้นะต่อไปต้องให้คุณลุงชนะนะครับทุกคนครับ เอาละครับทุกคนครับเราก็มาเจอสองคนนี้ดวลกันอีกแล้วนะคราวที่แล้วจำได้ว่าเราช่วยอูด้งไปแล้วก็พยายามจะขัดขวางเขานะแต่ว่าเขาก็สามารถใช้ความสามารถของเขาเอาชนะอีลุงไปได้นะทุกคนนะคราวนี้ เราต้องช่วยอีลุงนะครับทุกคนครับให้ชนะให้ได้นะครับทุกคนครับ คุยกับอูด้งครับอาหารจานนี้ของฉันสุดยอดมากเต็มตัวให้ดีราดนะครับทุกคนครับแล้วเขาก็จะคุยกันเราก็เดี๋ยวรัวไปนะทุกคนนะนี่เราเคยคุยแล้วให้ฉันช่วยไหมเนี่ยนะครับทุกคนครับ โอเค ลุง มูเนชิระไหวไหมนะครับทุกคนครับเออเสร็จแล้วเราก็คุยไปนะครับคราวนี้เราเลือกที่จะช่วยอีลุงนะครับทุกคนครับ อืม แล้วเราต้องช่วยแล้วเอาชนะให้ได้ด้วยนะเออไม่ใช่ว่าช่วยให้แพ้นะครับทุกคนครับเอาละครับทุกคนครับช่วยลดไฟครับทุกคนครับช่วยลดไฟ อ่า โป้งครับทุกคนครับ มันไม่ลดครับทุกคนครับ นี่เราจะช่วยหรือจะทำให้แพ้เออเอาละครับทุกคนครับ ดูสิ แล้วยังไงครับทุกคนครับ อ๋อต้องเลือกรถไฟ โธ่เออแม่ คุยกับอีลุงครับทุกคนครับอีลุงจะแพ้ละ อ่าฮะอ่า ให้ฉันจัดการเองครับทุกคนครับให้ฉันจัดการเองชึบเสร็จแล้วก็ เก็บไข่ครับทุกคนครับเก็บไข่สองฟองโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไข่โอ้โหอยู่ในที่อย่างนี้อีลุงจะชนะไหมเนี่ยเฮ้ย ไอ้บ้า สี่สิบห้าแล้วจึ๊บจึ๊บครับทุกคนครับ โอ้ แย่แล้วครับทุกคนครับแย่แล้วตอนนี้ เรากำลังวิ่งมาครับทุกคนครับ อันนี้เรามาช่วยให้ชนะหรือช่วยให้แพ้เอานี่ได้ได้ไข่มาแล้วครับทุกคนครับใส่ลงไปครับแล้วก็ส่งมอบนะครับ ชึบโอเคครับชนะเลยครับทุกคนครับโอ้โห ในที่สุดก็สามารถเอาชนะได้นะครับทุกคนครับ นี่แหละ Tri Flavor Skill นะครับ จากนี้จะเรียกว่า Extreme Skewer มากกว่านะครับ เพราะว่าเอ่อมันสมบูรณ์มากนะ ดูจากเวลาแล้ว Jewelry Soup ของนายก็น่าจะเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ แน่นอนนี่คือ Jewelry Soup ของฉันนะครับ แม้ว่าฉันจะจัดสรรเวลาในการใส่วัตถุดิบได้ไม่ดีนักนะซุปก็อาจจะต้มนานไปหน่อยรสชาติก็ยังถือว่าใช้ได้นะเว้ยนะ เอาเรามาชิมกันดูครับดูเหมือนว่ามีกลิ่นไหม้นิดๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้แย่ถึงขั้นไหม้แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะอ่าคราวนี้ได้รีบร้อนไปหน่อยไว้คราวหน้าฉันจะเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนะเออก็คงไม่มีปัญหาแบบนี้แล้วนะครั้งนี้ถือว่าฉันแพ้ก็ได้ครับนี่เห็นไหมทุกคนเออ อืมเราก็บอกว่าชนะขาดลอยเลยนะครับเออหมายถึง Tri Flavor Skill นะทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์ยังไงล่ะสิ่งที่เรียกว่าความสมบูรณ์แบบนะก็คือความไม่พอใจในสิ่งที่พอใช้ได้และยังมุ่งมั่นที่จะแสวงหาความสมบูรณ์แบบต่อไปการปรุงอาหารก็เช่นเดียวกันนะของแค่มุ่งมั่นหาความสมบูรณ์แบบก็จะพัฒนาฝีมือขึ้นไปได้ยังไงเล่าโอ้ใช่แล้วใช่แล้วเอ่อไม่เพียงแค่การต่อสู้และการทำอาหารเท่านั้นรวมถึงวิถีความเป็นมนุษย์ด้วยนะคุณอูด้งเชิญทางนี้หน่อยฉันจะพูดหลักของการ สมบูรณ์แบบให้ฟังนะโอ้นี่คุณลุงควรรอก่อนนะนักเดินทางเอาค่าตอบแทนของเธอนะครับเออ ความเป็นเลิศในการทำอาหารนะครับทุกคนครับอ่ะ อ่าตอนนี้แหละไปแล้วนะครับเสร็จแล้วก็จบ quest นะครับทุกคนครับนี่แล้วเราก็จะได้ ความสำเร็จมาแล้วครับทุกคนครับ achievement นะทุกคนนะเออ นี่ครับมื้ออาหารของทั้งคู่นะครับต้องให้สองคนนี้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะทุกคนนะถ้า เออรู้สึกว่าไออุโน่มันจะเก่งมากนะครับเราต้องอาจจะต้องไปต้องเลือกอ่าช่วยลุงเพื่อให้ลุงชนะนะเออถ้าเราไม่ช่วยลุงเลยนี่ลุงอาจจะไม่ชนะนะครับทุกคนครับตอนรถไฟนี่ให้ไปสำรวจเตาไฟแล้วก็กดรถไฟนะทุกคนนะเออพี่จะดับเอาน้ำแข็งมาดับมันเฉยเลยอ่ะ เรียบร้อยครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ